คนสวยครับคนสวยจอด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 
มีไร
ผมให้คุณ50 บาทคุณสามารถไปส่งผมที่สถานีขนส่งหน่อยได้ไหมครับ
จะบ้าเหรอฉันไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างซะหน่อย
ผมให้คุณ100 100ไปส่งผมหน่อยนะ
นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไงจะไปไหนก็ไปจิ้ว
200ครับ200
ขึ้นรถเลย เฮ้ยนี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
เดี๋ยวผมเพิ่มให้อีก200ครับ
จับแน่นๆเลยมา ถึงแล้วค่ะ
อ๋อถึงแล้วเหรอครับ เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด400 บาทค่ะ
400 บาทนะ นี่ครับ400 บาท
ขอบคุณค่ะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ยินดีครับ นี่ขนาดไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะเนี่ย ส่งใกล้ๆแค่นี้ยังได้ตั้ง400เลยแล้วถ้าเกิดเป็นวินมอเตอร์ไซค์จริงๆล่ะจะได้สักเท่าไหร่วะ เราก็ยิ่งหน้าตาดีๆอยู่ด้วยเนี่ย เฮ้ยเป็นไอเดียที่บรรเจิดว่ะ ไอเดียนี้ดี เป็นไงล่ะโจ๊กอาชีพใหม่กูลงทุนไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่มือสองเลยนะเว้ยมึงมีเปล่า
กูไปละเหม็นขี้ฟันมึงว่ะ
ที่คันอะไรวะมึงอิจฉากูละสิโจ๊กโธ่ <laughs> คนสวยครับ จะไปไหนล่ะครับ
อ๋อ ไปตลาดนะคะ
ให้ผมไปส่งไหมครับวันนี้ผมฉลองมอเตอร์ไซค์คันใหม่มือสองผมลูกค้าคนแรกเนี่ยผมไม่คิดตังค์ครับ
จริงเหรอคะ
ล้อเล่นครับ จริงสิครับผมขึ้นมาได้เลยครับ ไปไหนนะครับ
ไปตลาดค่ะ
ตลาดไหนครับ
ตลาดบุญยืนค่ะ
อ้าว เฮ้ย
เอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะพี่
สงสัยรถจะพังครับ คุณช่วยลงไปก่อนได้ไหมครับ เป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย รถเพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าแท้ๆมันพังได้ไงวะ อะไรวะ
แล้วทำไงดีอะพี่
ผมว่า คุณคงต้องเดินไปตลาดเองแล้วครับหรือไม่ก็ช่วยผมเข็นไปถึงตลาดด้วยกัน
โอ้ยช่างมันเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันเดินไปเองก็ได้ เอาให้เดี๋ยว ไหนว่ารถพังอะ
อ๋อพอดีหัวเทียนมันหลุดนิดหน่อยครับตอนนี้ผมก็จัดการเรียบร้อยแล้ว
งั้นพี่ก็ไปส่งฉันหน่อยสิ
อ๋อได้สิครับจะไปไหนเลยครับ
ก็ตลาดไง
ได้เลยครับ100 บาทครับ
อ้าวไหนว่าฟรีอ่ะ
จะบ้าเหรอครับคุณใช้สิทธิ์นั้นไปแล้วผมก็รับจากขนส่งมาส่งคุณที่นี่แล้วไงแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้ผมไปส่งที่ตลาดแล้วนะคุณก็ต้องจ่ายตังค์สิครับก็แล้วแต่นะแถวนี้มันเปี่ยวซะด้วยสิไม่รู้จะมีตัวอะไรออกมาอาจจะมีอนาคอนดาออกมาก็ได้นะถ้าคุณไม่ไปผมไปแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน จ่ายก็จ่ายค่ะ100ใช่ไหมคะ
ใช่ ขึ้นมาเลยครับ
โอเคค่ะ
แถวนี้มีพวกอนาคอนดาพวกก็อดซิลล่าเยอะนะแถวนี้ โอเคกอดแน่นๆนะครับ